เมื่อเช้าที่ผ่านมาได้มีการเปิดโครงการบูรณะปฏิสังขรณ์สถานที่ประสูติขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ลุมพินีสถานประเทศเนปาลนะคะ หลังจากที่สถานแห่งนี้ไม่ได้รับอนุญาตให้บูรณะมากว่า สี่สิบ ปีค่ะ หลังจากที่คุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์ประธานคณะกรรมการมูลนิธิไทยพึ่งไทยได้เดินทางไปกราบนมัสการสถานที่ประสูติของพระพุทธเจ้าที่ลุมพินีสถานประเทศเนปาลแต่กลับพบค่ะว่าสภาพทางเท้าทั้งสองข้างเลอะเทอะเปรอะเปื้อนรวมถึงลานสำหรับนั่งกราบไหว้หรือเจริญภาวนาไม่เพียงพอจึงมีความตั้งใจที่จะบูรณะปฏิสังขรณ์สวนศักดิ์สิทธิ์และสถานที่โดยรอบให้กลับมาเหมือนแต่ก่อนอีกทั้งเพื่อถวายเป็นพุทธบูชาและถวายเป็นราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ทั้งนี้การปฏิสังขรณ์สถานที่ประสูติพระพุทธเจ้าครั้งนี้ถือเป็นครั้งที่สามค่ะหลังจากครั้งแรกมีขึ้นเมื่อประมาณ สองพันสามร้อย ปีก่อนโดยพระเจ้าอโศกมหาราชและครั้งที่สองเมื่อ สี่สิบ ปีก่อนในนามขององค์การสหประชาชาติและนับว่าเป็นโชคดีของชาวไทยค่ะที่ได้รับโอกาสในการบูรณะครั้งนี้ สำหรับการบูรณะและการก่อสร้างนายอนุสรณ์และนางไขศรีภักดิ์สุขเจริญซึ่งเป็นสถาปนิกผู้วางแผงวางผังและออกแบบเปิดเผยค่ะว่าต้องใช้งบประมาณกว่า หกสิบ ล้านบาทสำหรับสร้างทางเดินสร้างลานปฏิบัติธรรมสร้างอาคารอเนกประสงค์และปรับปรุงถนนทางเข้าสู่สวนอันศักดิ์สิทธิ์และปรับปรุงสวนนอกจากนี้จะขอพระราชทานกังหันชัยพัฒนามาติดตั้งเพื่อปรับปรุงสภาพน้ำณสระอโนดาต โดยจะปฏิสังขรณ์ให้เสร็จสิ้นไม่เกินเดือนธันวาคมนี้และได้เริ่มดำเนินการมาตั้งแต่วันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานี้แล้วค่ะ ทั้งนี้ผู้ที่มีจิตศรัทธาสามารถร่วมบริจาคมาได้โดยผ่านทางกองทุนลุมพินีสถานโดยโอนผ่านธนาคารไทยพาณิชย์ธนาคารกสิกรไทยธนาคารกรุงไทยและธนาคารธกสหรือสามารถส่งข้อความ แอล เอ็ม เอ็น ขออภัยค่ะ แอล ยู เอ็ม และส่งมาที่หมายเลข สี่ห้าเก้า หกเก้าเก้าเก้า สี่ห้าเก้า หกเก้าเก้าเก้า ครั้งละ เก้า บาทค่ะ
ในงานแถลงข่าวเมื่อช่วงเช้ามีท่านลามะซึ่งก็เป็นผู้บริหารระดับสูงของกองทุนหรือว่าลุมพินี
ค่ะ
Development Trust นะคะที่ดูแลลุมพินีวันอยู่มาร่วมในพิธีด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ